สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่นะคะ แล้วเราจะเขียนคำว่ามากกว่า หรือคำว่าน้อยกว่ากันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ยี่สิบเจ็ด ข้อ สอง จับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า มีภาพม้าลายกับจิงโจ้นะคะ ให้เราโยงเส้นจับคู่เลยค่ะ ก็จะได้ดังภาพนี้นะคะ เมื่อเราโยงเส้นจับคู่แล้วเราก็จะมาดูนะคะ เขาบอกว่าจำนวนม้าลายเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าจิงโจ้คะ จำนวนม้าลาย น้อยกว่าจำนวนจิงโจ้ มาดูข้อต่อไปนะคะ มีภาพแพะกับแกะมาให้ ให้จับคู่เลยค่ะ เราก็จะโยงเส้นจับคู่ได้ดังภาพนี้นะคะ จากภาพจำนวนแพะเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าแกะคะ แพะ มากกว่าจำนวนแกะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูภาพต่อไปนะคะ มีภาพควายกับวัวมาให้ ให้จับคู่เปรียบเทียบนะคะ ก็จะได้ดังภาพนี้ จำนวนควายเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าจำนวนวัว จำนวนควายมากกว่าจำนวนวัว อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ดูภาพต่อไปนะคะ มีภาพแรดกับกวางมาให้ ให้เราจับคู่ค่ะ จากภาพจำนวนแรดเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่าจำนวนกวาง จำนวนแรดน้อยกว่าจำนวนกวาง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
Another time.